ครับกราบนมัสการกราบนมัสการครับ ตอนนี้เป็นเณรแล้วเนาะ
เณร
ตอนนี้คือ ต้องเรียกว่าเณรเกษมนะครับ ท่าน ได้เสียคุณพ่อที่ท่านได้รักนะครับ ก็เลยหายจากช่อง YouTube ไปนะครับ วันนี้ผมได้มาร่วมงานนะครับ ก็เลย ได้บอกสมาชิกหรือว่าแฟนคลับของ แต่ก่อนนี้เป็นพี่เกษมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ท่านได้บวชเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้กับคุณพ่อของท่านนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการทำบุญครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะฌาปนกิจครับ นี่ครับ ก็แจ้งแฟนคลับนะครับ แจ้งทีมงานหรือว่าหลาย ๆ ท่านที่เป็นแฟนคลับของท่านได้ติดตามท่านอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ ก็จะเป็นงานฌาปนกิจของคุณพ่อนะครับ ของพี่เกษมนะครับ ท่านได้ เสียชีวิตนะครับ ด้วยการ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ติดเชื้อในกระแสโลหิตนะครับนี่ครับเผื่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็เลย วันนี้มางานนะครับ ก็เลยได้ แจ้งไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นแฟนคลับของท่านก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนพี่ศักดิ์ก็เป็นเจ้าภาพหลักเลยนะครับ เป็นพี่ชายใหญ่นะครับ ประมาณนั้น ด้านนู้นครับ ตอนนี้ก็ เป็นการจะ ดูหน้านะครับคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะมีการฌาปนกิจศพนะครับ